มีความชราทางกายภาพเหมือนบุคคลทั่วไป ครั้งนั้นแลท่านพระอานนท์ผู้มีอายุ ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วลูบคลำทั่วพระกายของพระผู้มีพระภาคอยู่ พลางกล่าวถ้อยคำนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้น่าอัศจรรย์ ข้อนี้ไม่เคยมีมาก่อน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้ ชวีวันของพระผู้มีพระภาคไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนแต่ก่อน และพระกายก็เหี่ยวย่นหย่อนยาน มีพระองค์ค้อมไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งพระจักษุโสตะ ฆานะ ชิวหา กายะ อานนท์นั่นต้องเป็นอย่างนั้นคือความชรามีซ่อนอยู่ในความหนุ่ม ความเจ็บไข้มีซ่อนอยู่ในความไม่มีโรค ความตายมีซ่อนอยู่ในชีวิต ชวีวันจึงไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเสียแล้ว และกายก็เหี่ยวย่นหย่อนยาน มีตัวค้อมไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งตา หู จมูก ลิ้น กาย พระผู้มีพระภาคครั้นตรัสคำนี้แล้วได้ตรัสข้อความนี้เป็นคำกาบกลอนอีกว่า โธ่เอ๋ย ความแก่อันชั่วช้าเอ๋ยอันทำความน่าเกลียดเอ๋ย กายที่น่าพอใจบัดนี้ก็ถูกความแก่ย่ำยีหมดแล้ว แม้ใครจะมีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปีทุกคนก็ยังมีความตายเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ความตายไม่ยกเว้นให้แก่ใครๆมันย่ำยีหมดทุกคน อานนท์